สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ย PeterGBS นะครับที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่มี มหากาพย์คอร์ดทาบนะครับพาน้องทุกคนมาจับคอร์ดทาบสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของ การจับคอร์ดทาบแล้วรู้สึกว่าจับไม่ได้จับบอดนะครับแบบฝึกหัดนี้ถูกสร้างมาโดยเฉพาะมี progression ง่ายๆถ้าน้องๆ ดูดีๆนะครับมันคือคอร์ด C A minor F G นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่จับคอร์ดทาบก็สามารถเอา แบบฝึกหัดเนี่ยเอา backing track เนี่ยไปซ้อมได้เหมือนกันโดยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยคอร์ด C เราจะจับอย่างนี้เนาะ เนี่ย A minor F G เห็นไหมครับแบบฝึกหัดนี้มีคอร์ด F แค่คอร์ดเดียว ซึ่งวันนี้เราจะมาทาบทั้งหมดเลยในแบบฟอร์มที่ ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับสำหรับใครที่เรียนจบแบบฝึกหัดนี้นะครับดูคลิปนี้จบก็ลองไปลองฝึกดูรับประกันว่ากล้ามเนื้อนะครับพลังงานของนิ้วจะเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับอาจจะยากนิดนึงแต่พี่ปุ้ยเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับแต่มันมีวิธีการและเทคนิคง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพี่ปุ้ยขึ้นตารางให้ว่า คอร์ดฟอร์มที่พี่ปุ้ยใช้มันจะมีอยู่2แบบ และเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะอธิบายว่าทำไม2คอร์ดเนี่ยมันมีเทคนิคการจับที่ไม่เหมือนกันอยู่นิดเดียวแต่ถ้าใครไม่รู้ตรงนี้อาจจะทำให้เส้นเอ็นอักเสบได้ นะครับอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือกดยากนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมาบอกว่ามันมีเทคนิคอะไรนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองทาบในแบบฟอร์มปกตินะครับ ซึ่งทุกคนก็จะเริ่มจาก F ใช่ไหม ซึ่งการทาบในฟอร์มคอร์ด F เนี่ยเราใช้กันเยอะมากนะครับในเพลงที่เป็นคีย์ C เพราะว่าคอร์ดมันจะต้องมีคอร์ด F เป็นคอร์ดที่ 4 ของสเกลนะครับ ทีนี้วิธีการฝึกพี่ปุ้ยจะให้น้องๆเนี่ยมาเริ่มฝึกที่ช่อง3นะครับทำไมเราถึงเริ่มตรงนี้เพราะว่ามันง่ายไงนะครับเพราะว่า ถ้าเรากดบริเวณยิ่งเรากดเข้ามาข้างในเนี่ยมันก็จะยิ่งกดง่ายมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงประมาณเฟส3ถึงเฟส5เนี่ยกำลังเหมาะนะครับ วิธีการก็คือให้เราวางนิ้วชี้ทาบลงไป แล้วก็ วางนิ้วตามทรงไดอะแกรมนะครับที่พี่ปุ้ยขึ้นให้แต่ให้น้องๆสังเกตดีๆว่า บริเวณนิ้วสาย5สาย4และสาย3ช้าๆนะครับสาย5สาย4สาย3จะมี3นิ้วนี้ทาบอยู่ ดังนั้นความรับผิดชอบของนิ้วชี้ มันจะทาบแค่สาย6กับ1 2 อันนี้คือหน้าที่ของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ปุ้ยแยกนิ้วออกมาฝึก พี่ปุ้ยก็จะ สนใจแค่สาย 6 1 2 แค่นี้นะครับเอาไอ้3เสียงเนี่ยไม่ให้บอด หลังจากนั้นวิธีการอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เราใช้บริเวณข้างนิ้วนี่พี่ปุ้ยพยายามกดให้มันเกิดรอยเพื่อน้องๆจะได้เห็น บริเวณข้างนิ้วคือส่วนนี้ บริเวณตรงกลางเนี่ยพี่ปุ้ยเรียกว่าท้องนิ้ว เพราะฉะนั้นให้เราเอียงข้าง เข้าหาสาย แล้วให้เรากดบริเวณใกล้กับเฟดด้านในนะครับนี่บางคนจับอย่างนี้ยากนะครับ ให้เราสไลด์มา เลื่อนมานิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าเลื่อนทับหัวเฟดนะ ถ้าเลื่อนทับตรงบริเวณตรงกลางเฟดอย่างนี้มันจะบอดนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเลื่อนมานิดนึง ทีนี้ให้เราดีด 6 1 2 เช็คทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะฝึกช่อง 5 ก็ได้ 6 1 2 แล้วไอ้ที่เหลือไปไหนพี่ปุ้ยครับน้องๆสงสัยสาย 5 บอดครับผม สาย 4 บอด สาย 3 บอด ทำไมพี่ปุ้ยถึงทำให้มันบอด เพราะว่า เราจะได้ทำนิ้วโก่งๆแบบนี้สบายๆ ถ้าเราอยากให้มัน ไม่บอด เราต้องใช้แรงเยอะเราก็ต้องกดทาบลงไป แต่เมื่อสักครู่นี้ตอนต้นพี่ปุ้ยบอกแล้วว่ามันมี 3 นิ้วนี้กดอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องทาบให้ไม่บอดทุกเส้น เพราะฉะนั้นเราจะ save แรงได้ประมาณครึ่งหนึ่ง จากความรู้ความเข้าใจตรงนี้ และนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่มือใหม่ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือใหม่จะตะบี้ตะบันทาบ ให้มันไม่บอดทุกเส้น ซึ่งมันเปลืองแรงแล้วก็เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นเราสนใจแค่นี้ 6 1 2หลังจากนั้นพอได้แล้ว ได้ 6 1 2 ครับ เราค่อยๆมาลง ตำแหน่งนิ้วตามนี้นะครับ แล้วก็เช็คดู เห็นไหมครับ พอดีอย่างนี้ พอมันไม่บอดแสดงว่า ใช้ได้เห็นไหมครับ ก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นฟอร์มที่ 1 พี่ปุ้ยเรียกว่าฟอร์ม major ถ้าเราเลื่อนอะไรก็ตามโดยใช้นิ้วชี้เป็นตัว root เป็นตัวหลัก ถ้าเรารู้ว่าสาย 6 คืออะไร เราก็จะรู้ว่าคอร์ดนั้นเป็น major ง่ายไหมครับ อันนี้คือประเด็นที่น้องๆหลายคนไม่เคยจำว่าสายไหนคืออะไร น้องๆก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามไปท่องสายเปิดให้ได้นะครับ อันนี้พี่ปุ้ยแนะนำนะ ก็คือสาย 1 เสียง E สาย 2 เสียง B สาย 3 เสียง G สาย 4 เสียง D สาย 5 เสียง A สาย 6 เสียง E แบบเนี้ยเราต้องไปท่องพวกนี้ให้ขึ้นใจ ประเด็นแรกคือเราใช้ในการตั้งสาย ประเด็นที่ 2 เราจะใช้ในการเลื่อน transpose หรือเลื่อนคอร์ด เราก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจในโอกาสต่อไป นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เอาละประเด็นเมื่อกี้พี่ปุ้ยเลื่อนอยู่ช่อง 3 น้องๆรู้ไหมว่ามันคือคอร์ดอะไร เฉลยครับ มันคือคอร์ด G ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าพี่ปุ้ยทาบอย่างเงี้ย เห็นไหมจับเหมือน F เลยแต่แค่เราเลื่อนมาที่3มือใหม่ก็จำเลยก็ได้ครับถ้าจับแบบ F เลื่อนมาช่อง3เป็นคอร์ด G แต่ถ้าเราอยากรู้ลึกกว่านั้นนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าสาย6ตรงตำแหน่งนี้มันเป็นโน้ตตัว G นั่นเอง พอเราเอาฟอร์มนี้ไปใส่เราก็จะกลายเป็นคอร์ด G เห็นไหมครับ เอาละ พอเราได้คอร์ดนี้แล้วอีกฟอร์มหนึ่งพี่ปุ้ยอยากให้ฝึกนะครับมาถึงฟอร์มที่พี่ปุ้ยเรียกว่ามันยากกว่า F อีกนะ ยากเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเราได้ปล่อยนิ้วกลางออกมา มันคือฟอร์มของ minor นั่นเองนะครับโดยกรณีนี้มันคือ G minor นะครับ หรือถ้าเราจับตรง F เนี่ยถ้าเราปล่อยนิ้วกลางก็จะกลายเป็น F minor นะครับเพราะฉะนั้นฟอร์ม2ตัวนี้แตกต่างกันแค่นิ้วนิ้วเดียว ก็คือทาบนิ้วกลางไปด้วยเป็น major หรือ F หรือ G ธรรมดา แต่ถ้าเราปล่อยนิ้วกลางปุ๊บเขาเรียกว่า minor form ทีนี้ minor form ยากตรงไหนครับทุกคน เมื่อกี้พี่ปุ้ยบอกว่ามันมี3นิ้วกด แต่ minor form พอเรายกนิ้วกลางออกไปปุ๊บหน้าที่ของสาย 1 2 3 ตกเป็นหน้าที่ของนิ้วชี้ทันที เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราฝึก 6 1 2 3 บอร์ดแต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เราต้องฝึก 6 1 2 3 ต้องไม่บอร์ดด้วยเพื่อที่ว่าเวลาเราจะมาลงสาย 5 กับสาย 4 เราจะได้เล่นให้มันไม่บอด ทีนี้พอเมื่อนิ้วชี้เรามีภาระเพิ่มมากขึ้นเราต้องกดแรงมากขึ้น สิ่งที่สำคัญคือแล้วนิ้วกลางเราเอาไปไหน นิ้วกลางเรายกขึ้นมาเฉยๆเหรอ ทำตัวให้เป็นประโยชน์นิดนึงเอานิ้วกลางไปแมะกับนิ้วชี้เห็นไหมครับ เอานิ้วกลางไปแมะกับนิ้วชี้ เราก็จะได้แรงเสริม2นิ้วนี้ช่วยกันกด มันก็จะทำให้การกดคอร์ดที่มีฟอร์มเป็น minor นั้น กดง่ายขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับแทนที่ว่าเราจะใช้นิ้วชี้ออกแรงนิ้วเดียวซึ่งหลายคนถ้าไม่รู้สิ่งนี้ เกิดการเส้นเอ็นอักเสบมาแล้วหลายรายมากเท่าที่พี่ปุ้ยอ่านคอมเมนต์แล้วก็ทั้ง inbox ทั้งไปดูในเพจเล่นกีตาร์ด้วยนะครับหลายคนจะมีปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พอเราเล่นฟอร์ม minor ปุ๊บพี่ปุ้ยจะ นิยมใช้นิ้วกลางมา ทาบช่วยกับนิ้วชี้มันจะได้เพิ่มแรงกด เห็นไหมครับทีนี้น้องๆก็ฝึก2นิ้วนี้ แมะลงไป6 1 2 3แล้วก็เติม หรือใครจะฝึกจาก F ฟอร์ม F ตรงนี้ในกรณีนี้คือคอร์ด G นะครับอย่าสับสนนะครับก็คือมันเป็นรูปทรงของ F พอเรายกนิ้วกลางออกมาเพื่อที่จะเป็นรูปทรง minor เราเอานิ้วกลางไปทาบนิ้วชี้ ทีนี้เรามาดูจุดที่พี่ปุ้ยเล่นเมื่อสักครู่นี้ progression มีคอร์ด C ตามข้างบนนะ A minor F G เพราะฉะนั้นมีคอร์ด C คอร์ด F คอร์ด G ที่มันเป็น major ที่เราจับฟอร์มนี้ได้ แต่มันมีคอร์ดหนึ่งที่เราจะต้องยกนิ้วกลางขึ้น นั่นก็คือคอร์ด A minor เพราะฉะนั้นทีนี้เรามาดูว่าพี่ปุ้ยเล่นยังไง พี่ปุ้ยจะจับแบบ F นะครับ แล้วพี่ปุ้ยเลื่อนมาช่องที่ 8 นี่ตรงนี้นิ้วชี้อยู่ช่องที่ 8 ปั๊บ แล้วก็จับแบบ F เลย เราก็จะได้คอร์ด C จากนั้น A minor พี่ปุ้ยเลื่อนมาช่องที่ 5 แล้วพี่ก็จับแบบ A แล้วก็ปล่อยนิ้วกลางออกมา ก็จะกลายเป็น ในที่นี้คือเราพอปล่อยนิ้วกลางแล้วพี่ก็จะเอามาช่วยนิ้วชี้ใช่ไหมครับ เทคนิค เป็น A minor ต่อมาพอมาเป็น F ใช้ฟอร์มเต็มเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมา อันนี้คือช่องที่ 1 นะครับ เป็นคอร์ด F หลังจากนั้นเราเลื่อนมาช่องที่ 3 เป็นคอร์ด G เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเล่น C A minor F G แบบทาบทั้งหมดเลย ทีนี้อันนี้แหละคือความสนุกของมันนะครับ น้องๆลองฝึกไปสัก 5 นาที น้องๆจะรู้สึกว่ามันปวดเมื่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราควรจะมีการผ่อนคลายโดยการดัดนิ้วนะครับ เพื่อช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ พี่ปุ้ยขอแค่วันละ 5-10 นาทีพอในแบบฝึกหัดนี้ รับรองว่าถ้าน้องๆไปฝึกเนี่ย นิ้วของน้องๆจะมีความแข็งแรง แล้วก็เราจะจับคอร์ด F ได้ เรียกได้ว่าไม่บอดเลยนะครับ 100% เลยนะครับ แต่มันใช้เวลานะครับ ทุกคนใช้เวลาและความอดทน เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้ อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ลองรีดูกลับไปกลับมาก็ได้ว่าพี่ปุ้ยอธิบายไปอะไร เพราะว่าเดี๋ยวในตอนข้างหน้าเนี่ยพี่ปุ้ยจะพาน้องๆมาเพิ่มเติมในเรื่องของคอร์ด7แล้วก็คอร์ด minor 7ซึ่งมันก็เปลี่ยนรูปร่างมาจากไอ้สองฟอร์มนี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอา major กับ minor ก่อนนะครับ โดยแบบฝึกหัดนี้พี่ปุ้ยก็เลยทำ backing track ขึ้นมาให้ หลังจากนี้น้องๆจะมี backing track นะครับ แล้วก็น้องๆฝึกตามวนไปเรื่อยๆนะครับ พี่ปุ้ยจะปล่อย backing track ไปประมาณสัก 4-5 รอบนะครับ เพื่อให้มันต่อเนื่องไม่ขาดตอนในการฝึก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฝึกก็หลังจากนี้พี่ปุ้ยจะมี backing track ให้หลังคลิป ก็ฝึกตามนั้นได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สงสัยอะไรหรือทำได้หรือทำไม่ได้ยังไง หรืออยากให้กำลังใจพี่ปุ้ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ เพื่อพี่ปุ้ยจะได้รู้ว่าน้องๆจับได้หรือเปล่า ถ้าจับได้ไม่ได้ยังไง จะได้มีแบบฝึกหัดเสริมให้ในอนาคตนะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้อยากเป็นกำลังใจพี่ปุ้ยอีกทางหนึ่งสามารถสมัครสมาชิกช่องเข้ามาได้โดยการกดปุ่มสมัครนะครับ รายเดือนเดือนละ 35 บาท เพื่อเข้าถึงคอนเทนต์ที่เป็น Exclusive นะครับคนทั่วไปไม่สามารถเห็นได้ แต่จะเห็นได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวมาถึง pattern การตีคอร์ดนะครับ เมื่อสักครู่นี้พี่ปุ้ยเล่นก็คือพี่ปุ้ยจะเล่น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ คือตีคอร์ดตีจังหวะลงหมดเลยนะครับ ก็จะได้กลายเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และอย่างนี้นะครับ พอเราเล่นต่อกันมันก็จะกลายเป็น C 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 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 แบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ